โอ้โหบุญมีทำไมวันนี้เท่จังเลยอะลูก ทำไมมันเท่มันหล่ออย่างนี้ล่ะครับ
หล่อเท่เลย
ยังไงอยากเห็นความเท่ความหล่อของบุญมีดูคลิปนี้ให้จบนะครับ หล่อมากเลยครับ คนเก่งของเรานะคะทั้งหล่อทั้งเท่เลยวันนี้เก่งมากๆเลย ก่อนดูคลิปนี้ดูโฆษณากดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ยังไงดูคลิปให้จบนะคะวันนี้บุญมีของเราเก่งอีกแล้วนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้พอดีแม่กิ่งถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะตอนที่เราไลฟ์สดทางต่อเนาะทาง TikTok เนาะแม่กิ่งก็เลยถ่ายไว้ให้กับพ่อแม่ FC บางท่านที่ไม่ได้ไปดูทางต่อค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูนะคะนำภาพความเก่งของบุญมีในวันนี้นะคะเก่งมากๆเลยเขาทำได้เยอะเลยนะคะทำได้เยอะมากกว่าคราวก่อนนะคะ เพราะว่าคราวก่อนเขาตีวงหมุนครั้งนี้เขา จะเป็นเดินลักษณะไปข้างหน้านะคะไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวยังไงดูคลิปกันไปยาวๆเลยนะคะยังไงดูให้จบนะคะมีทั้งบุญมีทั้งความเก่งแล้วก็ความหล่อความเท่แล้วก็น้องๆด้วยนะคะน้องๆด้วยวันนี้มีมาครบนะคะ รอดูรอลุ้นไปด้วยกันนะคะกับบุญมีค่ะ ดูนะคะเก่งมากๆเลย วันนี้บุญมีของเราเดินด้วยนะคะเดินด้วยตีวงรอบแล้ว ตีไปแล้วได้แล้วหนึ่งรอบแล้วนะครับ หันหน้ามาทางนี้สิลูก หันมาทางนี้มาตีวงมาทางนี้มา เร็วๆมันติดกล่องติดกล่องใครอยู่ในกล่องหลบเลย เร็วเร็วเร็วผลักกล่องให้พี่บุญมีหน่อย ผลักกล่องให้พี่บุญมีหน่อยครับ พี่บุญมีจะเดินครับ ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปครับ หันหน้ามาลูกหันหน้ามา ไปต่อไม่รอแล้วนะครับ บุญมีไปต่อไม่รอแล้วครับ มาทางนี้มาลูกมาทางนี้เร็วเร็วเร็วหันหน้ามา หันหน้ามาไปต่อแล้วนะครับบุญมีไปแล้วนะ เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยลูก ขาหน้าก้าวเร็วขาหน้าก้าวเร็ว ลุ้นไปด้วยกันนะคะลุ้นไปด้วยกัน เห็นน้องเล่นกันใช่ไหมลูก บุญมีเห็นน้องเล่นกันบุญมีอยากเล่นด้วยใช่ไหม หันหน้ามาหาแม่เร็ว เร็วหันหน้ามาหาเร็วแม่เร็วมา ขาหน้าเขาจะไอ้นี่ได้ค่ะเขาจะแบบว่า สลับไปสลับมาของเขาได้ ตอนแรก ก็ คิดว่าเขาเวลามันบิดเบี้ยวคิดว่าเขาจะกลับกันไม่ได้นะคะแต่ก็สามารถไปได้ค่ะขาหน้าไปได้ ขาหน้าก้าวมาลูกขาหน้าก้าวมา เร็วเร็วเร็ว เมื่อกี้ขาหน้าก้าวนะคะ ใช่ไหมคุณเปรี้ยวเซตอนแรกขาเขาจะเอียงเอียงนะคะ ขาเขาจะเอียงเอียงแต่พอเขาเดินไปข้างหน้าเขาก็จะก้าวขาเขาให้แบบว่า ไปข้างหน้าได้นะคะ อ่ะก้าวอีกลูกก้าวอีกเร็วเร็วเร็ว บุญมีก้าวอีกครับคนเก่งของแม่ครับ ไปต่อแล้วนะครับบุญมีไปต่อแล้วนะครับมียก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 ติดติดติดไหมติดไหม อ่ะติดไหมติดไหม ไปลูกวิ่งไปเล่นกับสตูนไปวิ่งไปเล่นกับน้องนะนู่นเขาเล่นกันอยู่ตรงโน้นไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วคนเก่งไปเร็ว น้องๆเล่นกันไปวิ่งเล่นกับน้องนะลูก อ่ะสตูนสตูนมาเล่นกับพี่บุญมีหน่อยเร็ว พาพี่บุญมีเล่นหน่อยลูก เมื่อกี้มียกล้อด้วยนะคะมียกล้อด้วย อ่ะทำขาดีๆทำขาตรงๆสิลูกทำขาตรงๆเร็ว เร็วๆทำขาตรงๆเร็ว ทำขาตรงๆลูก ไอ้มันเอียงมันเอียงเกินไปแล้วทำขาตรงๆเร็ว วันนี้น้องๆก็คึกกันนะคะน้องๆก็คึกกัน ไปอีกแล้วนะคะไปอีกแล้วนะ คนเก่งของเราไปอีกแล้วครับ บุญมียังไม่เหนื่อยครับ แน่แน่แน่ ฮะสองหนุ่มเกเรอะไรกันนะลูก ฮะ ท้องแท้ไปเกเรเกเรน้องทำไมลูก เออ บุญมีขอยืนพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยไปต่อครับ น้องๆก็เกเรกันครับ ทำได้นานเลยนะคะวันนี้ทำได้นานมากๆแล้วเขาก็ใช้ขาหน้าได้ดีเลยนะคะ ใช้ขาหน้าได้ดีมากๆวันนี้ ส่วนทองพูนก็พยายามโน่นนะคะ วิ่งขึ้นวิ่งลงไปเคาะอยากจะเข้าห้องทำงานนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงดูความหล่อความเท่ต่อเลยนะครับ บุญมีหล่อไหมครับ พอดีพ่อแม่ FC อยากเห็นบุญมีเท่ๆหล่อๆครับ
หล่อเท่เล ย
อยากเห็นบุญมีใส่แว่นหล่อๆครับแม่ก็เลยใส่ให้กับบุญมีดูครับว่า แว่นอันไหนมันจะหล่อกว่ากันครับพ่อแม่ว่าอันไหนหล่อครับ อันนี้หล่อไหมครับ อันนี้คือหลังจากที่ เดินแล้วนะคะหลังจากที่เดินแล้วเนาะ เดินบนรถเข็นแล้วก็ให้มานอนพักนะคะ ให้นอนพักแล้วก็ให้นอนกับพื้นกับน้องๆเนี่ยค่ะ ช่วงที่นอนน้องๆก็วิ่งกระโดดข้ามหัวฟิวไปฟิวมานะคะ ข้ามหัวข้ามตัวฟิวไปฟิวมาเหมือนกัน ก็ไม่เป็นอันหลับอันนอนค่ะ
ว้าว
อันนี้แว่นอัน้เล็กนะครับอันนี้หล่อไหมครับ
โอ ยวิ่งวิ่งไปวิ่งมาดูนะคะ
น้องๆก็ซนมากเลยนะคะวันนี้น้องซนมากก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้องซนด้วยค่ะ
วิ่งข้ามหน้าพี่บุญมีฟิวฟิวเลยใช่ไหมลูก
มันก็เลยทำให้เขาเดินได้เยอะวันนี้ โอ้โหใส่แว่นดำด้วย บุญมีใส่แว่นดำหล่อไหมครับโอ้โหเท่มากเลยครับลูก เท่มากเลยบุญมีของแม่เท่จังเลยลูก นั่งได้นานอยู่นะคะนั่งได้นานอยู่ เสียอย่างคนหล่อไม่ใส่เสื้อใช่ไหมคนหล่อไม่ใส่เสื้อเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ให้ดูมุมหลังบ้านนะคะมุมหลังบ้านโซนนี้แม่กิ่งจัดให้ลูกใหม่นะคะเห็นเขาชอบมาปีนตรงนี้กันก็เลยทำที่นั่งที่นอนให้เขาเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปยก กรงจากตรงข้างหลังมาตั้งตรงนี้ค่ะ มาตั้งตรงนี้เพราะว่าเตาแก๊สแม่กิ่งเอาออกไปแล้วเพราะว่ามันพังหมดแล้วค่ะเพราะว่าลูกๆเยี่ยวใส่เนาะ ลูกๆเยี่ยวใส่ทำให้เตาแก๊สพังก็เลยนี่นะคะก็เลยไปยกกรงเล็กมาตั้งตรงนี้ทำให้พวกเขามีที่นั่งที่นอนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จัดแต่งให้พวกเขาชอบค่ะชอบ ไปนั่งอยู่แบบนั้นกันแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ข้างล่าง เปที่อยู่ข้างหลังก็เอาบางส่วนมาทำตรงนี้นะคะเอามาทำตรงนี้ ตรงไหนที่เราทำแล้วมันไม่ work พวกเขาไม่นั่งไม่นอนกันก็จะไม่ทำค่ะก็จะเอามาจัดสรรตรงที่ใหม่ที่คิดว่าลูกๆมานั่งมานอนกันนะคะ อันนี้คือพี่ทองทรัพย์อยากมาเข้ามาหามาเล่นด้วยนะคะ มานั่งในโซนนี้บ้าง อันนี้ทองกวาวนะคะทองกวาวของเรา แม่กำไรทองที่นั่งท่านี้ไม่ใช่อะไรนะคะ นั่งมองทองซับค่ะ นั่งมองทองซับ เนี่ย เพราะว่าปกติทองซับเขาจะอยู่โซนสวนหย่อมนะคะ เขาจะไม่ค่อยถูกกับใคร เขาจะเกเรกับคนโน้นคนนี้ก็เลยแม่ก็เลยให้อีกโซนหนึ่งแต่ทีนี้ เขาก็ให้เขาเข้ามาเที่ยวบ้างค่ะ ให้เขาเที่ยวมาเที่ยวมาเล่นบ้าง ทีนี้น้องๆเจอก็จะพากันมองกันนะคะ พากันมองกัน จริงๆบางคนก็กลัวแหละ บางคนก็กลัว กลัวแล้วก็มีการขู่กันนะคะ แม่ก็เลยไม่ค่อยให้เอาเข้ามาอยู่รวมกันสักเท่าไหร่ อันนี้ลาเต้นะคะ ลาเต้ พอเอาออกเอากรงเข้าไปตั้งตรงโน้น แล้วก็เหลือเปไว้อันนึงไว้ให้ บุญมีมานั่งนอนเล่นค่ะ อันใหญ่เหลือไว้เนาะ มันก็โล่งไปเลยนะคะ โล่งไปเลยโซนนี้ ลาเต้ยังนั่งเล่นอยู่ข้างล่างอยู่นะคะ และส่วนข้างบนนี้แสงสะท้อนนะคะ แสงมันสะท้อนเนาะ แสงมันสะท้อนเดี๋ยว พอดีตอนแรกแม่กิ่งเปิดแฟลชมันก็เลยแบบจ้า แสงสะท้อนมันก็เลยแดดด้วยวันนี้มีแดด ปิดแสงแล้วค่ะ ปิดแฟลชแล้ว ก็เนี่ยค่ะ นั่งนอนอยู่รวมกันนะคะ แม่ลูกเขา อันนี้คือแดดอ่อนๆนะคะ จะเป็นแดดอ่อนๆ พวกเขานั่งอาบแดดกันนะคะ แล้วก็มีนำโชคแจมด้วยอยู่ข้างในโน้นนะคะ นำโชค อันนี้ก็เป็นกลุ่ม5แม่ลูกเขา เป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยนะคะ กลุ่มหลังบ้านของเราได้นั่งอาบแดดอ่อนๆกันนะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวันเนาะ ช่วงนี้ฝนจะตกทุกวัน ถ้าเป็นช่วงเช้าๆหรือช่วงกลางคืนช่วงเย็นจะมาอยู่ชั้นบนกันนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นแดดร้อนเขาจะมาอยู่ชั้นล่างกันนะคะ ถ้าแดดร้อนๆเขาก็จะมาอยู่ข้างล่างกันเนี่ยค่ะ มันก็ดีนะคะ ก็คือถ้าเป็นหน้าแดดอ่อนๆ หรือว่าช่วงเช้าช่วงเย็นกลางคืนก็จะไปอยู่ชั้นบน อย่างน้อยก็ยังให้เขามีที่2ชั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือความสุขของพี่ทองทรัพย์ของเราค่ะ ความสุขของพี่ทองทรัพย์ เป็นความสุขที่นอนเอกเขนกบนหลังโอ่งนะคะ ทองเอกก็กินน้ำนะคะ แม่กิ่งจะวางน้ำไว้ทุกจุดเลยนะคะ วางน้ำไว้ทุกจุดเลย ข้างในก็มีอันนึงนะคะ แล้วก็มุมนี้ก็มีอันนึง ข้างโอ่งนี่ก็มีอีกอันนึงนะคะ น้ำ คือบ้านเราจะเอาน้ำไว้เยอะค่ะ จะเอาไว้ทุกโซนเลย ความสุขของแมวดำของเรานะคะ ที่นอนเล่นบนหลังโอ่ง ลูกๆแต่ละคนก็จะความสุขต่างกันนะคะ ความสุขต่างกัน อันไหนที่เป็นความสุขของลูกแม่จัดให้ค่ะ แม่จัดให้ได้หมดเพื่อลูกแล้ว โอ่งใบนี้ก็เป็นโอ่งคู่บ้านเรานะคะโอ่งคู่บ้านเราเพราะออกไปไหนไม่ได้ เพราะไม่สามารถเอาออกจากประตูได้แล้วค่ะ ก็คงต้องอยู่ประจำบ้านนี้ไปตลอดค่ะโอ่งสำหรับโอ่งใบนี้เนาะ กลุ่มโน้นอยากออกมาเห็นทองซับนอนอยู่รีบวิ่งเข้าไปเลยนะคะ พี่ทิวรีบวิ่งเข้าไปเห็นทองซับนอนอยู่ เขาเจอกันเขาจะค่อยๆชอบมีขู่กันค่ะมีขู่กัน แต่ถ้าทองซับเห็นเคนตะไม่ได้เลยนะคะ วิ่งไล่น้องเลยนะคะ แม่กิ่งก็เวลาที่ปล่อยแบบนี้ก็จะไม่ปล่อยเคนตะก็จะสลับกันค่ะ แต่ละคนก็มีชีวิตที่น่าสงสารแตกต่างกันไปค่ะเราก็พยายามทำให้เขามีความสุขที่สุดค่ะ ในช่วงที่ เขาอยู่กับเราเนาะแล้วก็ชดเชยในสิ่งที่เขาเคยลำบากมา นอนเกือกกิ้งนะคะนอนเกือกกิ้ง แมวกลจาหนุ่มใหญ่ของบ้านเรานะคะทองซับ บนหลังกรงแม่ก็เอาบ้านหลังน้อยตั้งไว้ให้นะคะก็ชอบไปนอนกัน ตอนนี้คือกลุ่มนี้ก็มีที่นั่งที่นอนเยอะนะคะบนหลังกรงก็มีเนาะ บนหลังกรงก็มีบ้านหลังน้อยด้วยแล้วก็มี ที่นอนด้วย ทองสร้อยนะคะที่อ้อนแม่อยู่เนี่ยคือทองสร้อย นางเรียกแม่ชอบเรียกแม่ให้แม่อยากให้แม่อุ้มแต่พออุ้มแป๊บเดียวนะคะนางก็กระโดดออก นางจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ทองกวาวนะคะแล้วเนี่ยแม่เอา ตะกร้าอีกอันนึงมาไว้ให้ตรงนี้นะคะ พี่ทองทิวยึดครอง มีที่นอนเยอะนะคะมีที่นอนเยอะ แล้วก็กลับมาในบ้านของเราก็เนี่ยค่ะ กลับมาในบ้านของเรากลุ่มนี้ก็คึกคักคึกคักเล่นกันสนุกสนานตลอดนะคะ จะเห็นลูกๆแม่กิ่งจะแบบเล่นกันตลอดเนาะซะส่วนใหญ่หนูเสือของเราทั้งหลายก็เหมือนกันนะคะ คึกคักคึกคัก อันนี้เป็นช่วงเช้าแล้วนะคะเป็นช่วงเช้าแล้ว มีความสุขกันมากมายค่ะ โดยเฉพาะเสือนะคะเสือทั้งหลาย เนี่ย แข็งแรงกันมากนะคะ แข็งแรงกันมากเก่งกันมาก เดี๋ยวนี้เสือทั้งหลายเริ่มอ้อนแม่กิ่งเป็นแล้วนะคะเริ่มอ้อนเป็นแล้วแต่ละคนแต่ละคน ดูความน่ารักความคึกคักคึกคักของลูกๆแม่กิ่งกันไปนะคะ วิ่งไล่กันนะคะ ยิ่งเช้าเช้าอ่ะยิ่งคึกมากเลยนะคะ เขาจะคึกกันช่วงเช้ากับช่วงดึกๆค่ะ ช่วงเช้ากับดึกๆเนาะจะคึกคักคึกคักกัน มันก็จะเป็นบางช่วงบางเวลาที่เขาจะนอนกันค่ะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ ที่เอ็นดูเด็กๆ ครอบครัวตระกูลทองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ